ฮัลโหลน้อง
โล ว่า
นอนแล้วเหรอ
ยัง
เล่นไหมเนี่ย
เล่นเล่นเล่น
มาดิมาดิ เอาเกมดิด อุ้ย ใครบุกช่องผมมา โอ้ยน้อง น้องจะสะกิดไหมมะเขือปอแปะอะไรอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยน้อง รำคาญไปพี มาบุกช่องผมทำไมเนี่ย <laughs> บุกบุก
อาจเป็นเพราะ บี้หรือเปล่า
เหงาเหรอมาบุกช่องเนี่ย นี่ไง
Opponent killed.
เจอแบบโก้ไปดิมึงอ่ะ
ผม
For you.
นี่ไง
Wall raised.
มึงเจอสูตรกูไอ้สัตว์
Here.
ไอ้กลัวก็กลัว อันแล้วไม่คอสไฟอ่ะ
อ้าวแล้วเจ็ดไม่ยิงวะ
แม่มึงงงเหมือนกูไหมงงเหมือนกูไหมไอ้เหี้ยแม่ง รอควยแล้วก็ไม่รู้
One enemy remaining. Last player standing.
<laughs> มีดูดเลือดด้วยไอ้เหี้ยผีนะไอ้เหี้ยโง่
ติ๊กสไปร์หน่อย
Go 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 go.
ฮะ
อ้าวแม่งโดดฆ่าตัวตาย เย้สแกนดีว่ะเหี้ยแต่เพื่อนสโมกปิดว่ะน้อง <laughs> โชคดีว่ะ
Reloading. Reload.
แอมโดรนโดรน
My ult ready.
เดี๋ยวแอมโดรนแอมโดรน
Reloading.
โดนอะไรอ่ะ
For you.
ผม
Reloading.
ผม
มันจะหิวให้ใครวะ
ผม
Plant the spike.
Wait, wait.
Let's go
เออ เออมันขึ้นไปได้ไง วะ
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยแม่งตั้งวอลแล้วมันขึ้นไปเหรอไอ้เหี้ยนี่แม่ง จังไรจริงๆเลย
ไหนซื้อเล่นเกมอะ
ตอนเนี้ยนะ
ตีห้า
โอ้โหชวนได้ถูกเวลาจัดไอ้เที่ยตีห้าบ้าเปล่า
ถึงสิบโมง
มึงเล่นเหี้ยอะไรถึงสิบโมง
เนี่ยเดี๋ยว ว่าจะเล่นตอนนี้เราไปนอนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนอนแล้วก็มาเล่นกับมันตอนตีห้านะ
ตอนแปดโมง
อืม
Stres banget lu tolol.
ตัวไหนต่อต่อหรอ
ยูบีตัวหนึ่ง
บีเอ้ยเดินเยอะไม่ได้บีตัวหนึ่งอะไรตัว โอ้ยแฟด แม่งเอ้ยโดนแฟดทีกูรั่วเลย ไอพี่โชว์ดิน้อง
นี่
อ่ามีดมีดมีด
โง่ อ้าว เกือบเกือบตายเฮีย
กลัวก็กลัวเหี้ย
It's not over, bro.
โลก
Yeah.
เหี้ย เดี๋ยวนะอยู่วินโดว์ อ่ะกูก็กลัว จริงไม่ขึ้นเลยเฮียใช้โดไปหมดแล้วไอสัตว์
อยู่ไหนวะ
หน้ากระดาษ
โอ้
เฮ้ยกูก็กลัวไอ้เฮีย
โอ้ ใจเย็นใจเย็น save ได้
Defusing.
แล้ว save อีกอ่ะเพื่อปลอดภัยเฮ้ย
Just save if you want.
มาแล้ว
อย่าลอยกูโลกดิ
มาแล้ว มาแล้ว
อืม
อ้าย ไม่โดนเฮียอะไรเลย นี่ไงติดละหนึ่ง เข้าเลยไม่ต้องห่วง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ย
Hmm. Rotate, bro.
อ่าเราเทรดบร
Yeah, rotate. Sorry, I'm sorry.
ความสัมพันธ์แบบรู้กันแค่นี้ คม อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้กูยิงเฮียอะไรอ่ะ
What sofa?
My bad my bad
โอ้ยไม่บงไม่แบนไม่แบนไม่พ่อมึง ดิ
Can can be careful.
มึงทำเฮียอะไรเนี่ยเจ็ดควยหีแตด
อ่า
เออ เออ
ตาย
ฝันดีจุ๊มเม่ง
นี่โยนทิ้งด้วยไอ้เฮีย เก็บได้ เก็บไม่ได้เฮ้ยเก็บได้
เฮ้ยเฮ้ยเก็บได้ไอ้เฮีย
No, the oh.
โอ้ยชิบหาย
เอาปืนเปล่า
เรียบร้อย ฟาด
มันบอกแฟนเอว่ะ <laughs> มันบอกว่าลูกค้ารีบไอ้เหี้ยลูกค้ารีบรีบไปส่งของไอ้เหี้ย
ไม่ใช่จะหมดเวลาเวลาของคุณก็ใกล้จะหมดแล้ว
อ๋อ <laughs> มาดิกูว่าใส่ได้หมดอะมาดิ มันไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปจากนี้แล้ว โอ้ยสโมกปีไม่หมดหรอ
I've got your trail.
ไอ้เหี้ยใครนินทากูวะไอ้สัตว์โอ้ย
เออ เชี่ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์ยิงอย่างมั่วรู้ด้วยนะเรียบร้อยไอ้เชี่ยนี่ตาย
ไม่ตายสองร้อยคิว
ไอสัตว์มันยิงมั่วในเชี่ย
One enemy remaining.
ฟินิกอะ ยิงมั่วหรือมันรู้ว่าไอ้เหี้ยกูอยากรู้แค่นั้นแหละ
โอ้ย
เฮ้ย skin skin Op Op
ไหนยังไม่เห็น
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงหน้ามึงไม่เหี้ย
There is off, bro.
เออเห็นปะ
Sorry
<laughs> มึงก็บอกไปว่ามึง
Sorry ได้
สลีปสลีป
My vandal, my vandal.
Heaven Heaven
เอเวนเดอร์โอเคเอเวนเดอร์เอเวนเดอร์
คนใสคนใส
Yeah, yeah.
ก้นไซนี่ก้นไซนี่
No prisoners.
เหี้ย จะรั่ววะ
คนใสคนใส
มาเลยเหี้ยกูแยกแล้วไอ้สัตว์
เอาดิเอาเอาคมดิ เอาคมดิเอาคมดิ
โอ้ยเหี้ยแม่งมีสองว่ะไอ้เหี้ยพีสัตว์
ช่วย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 
ช่วยเหี้ยอะไรมึงไปอยู่ตรงนู้นเลยอยู่ตรงนู้นเลยดักมันดักมัน
ติ๊กสไปกัน
Rest.
ผมอีกตัวหนึ่งระวัง เดี๋ยวติ๊กสไปนะ
One enemy remaining.
What the fuck?
ตาย
เฮ้ยของดี ของดีมือชุมพรว่ะไอ้เหี้ย
ตายโง่
เฮ้ยกูชุบกูชุบ
กูตาย
Hmm. Hmm.
ไอ้กูชุบกูชุบ
What the fuck
ไอพี่ กูชื่อกูสำเร็จวิชาว่ะพี่
เย็ดออร่าเป็นตัว
อย่างเงี้ยอะไรไอ้เหี้ยกูสำเร็จวิชาดาวโต
เอ้ย skin พามามาจากไหนวะน่ะ
กูตบมาไงไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ย
ตบ
Oh my god.
นึกว่า
My.
นึกว่าเติมได้มา
กูตบตามศพ เหี้ยผีตายแล้วไอสัตว์กูรอไปชุบเลย
โง่ไอ้เหี้ย ขึ้นกระดาษเลย
One twenty.
Spike down A. One enemy remaining.
ไอ้ที่นี่มันหิวเหรอไอ้สัตว์ไม่เอาหิวจากกูเนี่ย
เฮเว่นปะระวังนะ
Healing you.
Thanks.
Scanning ahead.
Oh, even
นี่ไง heaven หรอ heaven หรอ heaven หรอเฮ้ยมันถือปืนที่อะไรมายิงกูโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยพาม
They're supposed to be fighting
มากูมีพามละ
พามพลามพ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 ามติ๊กต๊อก
เอดัน
ได้มา
ใช่
กระดาษกระดาน
Reloading. Our spike's down.
อืม
Spike down B.
You will not kill my
Last player standing.
Oh no.
ally.
Hot bro.
มึงดันมา
เออเก็บเอ็ดให้กูดูหน่อยดินะอีพีไม่เคยเห็นเก็บเอ็ด
Yeah.
ไอ้ที่นี่แพมเพี้ยแหละ
โอ้
Neutralized.
Yeah. Nice strategies.
Revealing area.
ไอพี่อารมณ์ดี น้อง
Be careful your back.
ไม่ลงไม่ลง
Hell yeah.
Thirty seconds left.
No server here, bro.
โอ้ยเหี้ยสองลุมหนึ่งไอ้สัตว์กูตกใจ
มาน้องพี่ช่วยไอ้เหี้ยเพื่อนเข้าสายแล้ว
มาเลยมาเลยเข้าไปเลย
Spike down. C.
Bro. Bro. Take yeah. No.
Last player standing.
อ้าวกูโลกอันนี้กูโลกกูโลก
ไอ้เหี้ยนี่โลกไอ้เหี้ย นี่โลกไอ้เหี้ยนี่โลก
What the hell?
ไม่ไม่ไม่กูโลก
ไอ้เหี้ยนี่ก็โลก
One enemy
นี
นี่คม
remaining.
Oh my god.
่
Sexy move.
แต่เลยเหี้ยเสียวละ
เยโด
Nice.
สอนมากับมือเองอะเซเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
Last round before the switch.
<laughs> กูเล่นเศษไอ้ควายสอนมากับมือว่าสั้น
End all.
โอ้งให้หนึ่งหัว
โอ้ย
Player standing.
ไอสัตว์แฟด ยี่กูเดินมาอย่างเงียบ
อ้ายใจเย็นเด้อ
นี่ไงสแกนครบสแกนจบ ครบจบแต่เอาไม่ได้
เฮ้ยอยู่หน้าพี่ตัวหนึ่ง
Last player standing.
หน้าพี่อะเออ ไปซีละเอ้ยไปบีอะ เฮ้ย
Return to dust.
อ้อมมาหนึ่งตัวอ้อมหลังอะได้ยินไหม เฮ้ย หมามา
One enemy remaining.
เฮ้ย เศษอยู่ในไซส์ เล่นได้เล่นได้เล่นได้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 ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
เมื่อกี้ยอมรับว่าฟุกใช่ไหม
เออก็ฟุกกูบอกแล้ว
พอไม่พอไม่อยู่ใกล้กัน อยู่แนวเดียวกันได้เฮีย
<laughs>
ยืนซ้อนกัน อะ
Prepare yourself.
ต่อแถวอะ
ต่อแถว ตายอ่ะไอ้เจ้าต่อแถวกันตายอ่ะ
Once again.
<laughs> มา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 
เออ
ต่อแถวต่อแถว เอ เอ้ยเอบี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 
กระลาดมา กระลาดกระลาด
วินโดวินโด
Message sent. Here.
Spike down, C.
My ultimate is not ready.
One enemy remaining.
Fuck you.
นี่ไงเอาเขาให้ไงไอสัตว์ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย เนี่ยครั้งนี้กูตายน้อยว่ะใจ
เด็ดเคไม่เคยฝันนะที่ไอพีไม่จะอยู่หัวเหนือหัวกูได้อย่างนั้น
<laughs> ตามจริงแบบมันอยู่ได้ทุกวันแหละแต่แบบขี้เกียจเล่นไง
<laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแพมแล้วไอ้เหี้ยนี่เริ่มแพมแล้ว
มิดมิดมิด
Bro, I'm
My ultimate is ready.
กะลากะลา
ก็เราก็ติดกระดาษอ่ะ
มีมีมีโมกอยู่
Eliminate.
เอเอเอ
Barrier created.
โอ้โหมันยังขึ้นบอกกูมาเหยียบหัวกูนะไอสันหมานี่แม่ง
Going A.
Spike planted.
เอ้ย
เด็ดเช
ฟุก
่ วันนี้มันมาจริงว่ะไอ้เชี่ยพีกูอือหือแต่สแกนโคตรส้นตีนเลยนะอีเหี้ย
One enemy remaining.
ซ้ายไวเปอร์ มันมีที่หนีเราเนี่ยเนี่ย
ไหนวะ โอม
คงก็เฮียอะไรสัตว์ยิงอย่างนาน
แค่นั้น แหละ
Defuse the spike.
อ่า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 
Defuse the spike.
เอาพลัมมา
เอ้ยแมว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 
เอาพลัมมา
Thanks.
พมพรำพมพรำที่อะไรสัตว์
My ult's ready.
ช่วงเลือกสรรปืนว่ะ ชอบปืน
Gun here.
เล่นพามแล้วยิงไม่ได้ว่ะเอามามามาแลกกันแลกกันแลกกัน
ไอ้นี่ไม่รู้จักคำว่าคำพลัมนะเนี่ยปืนดีอ่ะ
อะไรพามนะ
พลัม
อ๋อพรำ ดูนะ ขอสไปก่อนขอสไปดูก่อนนะ
Sky kill.
One enemy remaining.
เจ็บหนักมากเออตายหมดแล้วไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละไอ้สัตว์จบ
Flawless.
โอ้โห ยกเครดิตให้กูปะเนี่ย ยิงขนาดเนี้ย
โง่เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
Match point.
Usher them towards their eternal death.
โอ้ไม่เคยชนะอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะ
เจโด <laughs> นึกว่าไม่เคยได้คิวเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะ
เอฟิล์มดูอยู่ปะกูคมปะถาม
นอนไปแล้ว
กูคมปะ
ไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เมาหมูเฮียเมาหมูหรือเมาเมาอะไรนั่นน่ะ
เอ้ยเงียบน่าจะไปสี่ เฮ้ยเอมาละ
Hey, go, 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 go.
เดี๋ยวเล็งมิดก่อนนะ อะไรอะไวเปอร์ กูมีดเหล่าเลยนะ กูไม่ทนแล้วนะ
ทำอะไรก็ทำ
ชุบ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 
เพี้ยอะไรสัตว์มันอยู่ข้างหน้าสองตัวไอ้เหี้ย
วิ่งฝ่าไปวิ่งฝ่าไป เข้ามาแล้ว
เข้าเหี้ยอะไร
อีกตัวนึง คม
อ้า กูปาดให้สามนะไอ้สัตว์ อ้าวไอพีอยู่ใต้ตีนก็แล้วน้อง
ไม่ธรรมดาก็อยากให้พี่เกิดเนี่ยช่วงท้าย
เออเออ เออ
Go Jet, go Jet.
เออเออเออ what the fuck
Time to stock back up.
กูบอกแล้วมันโฟกเห็นเปล่าน้องไอ้เหี้ยไอ้นั่นโลกไอ้เหี้ยเจนโลกเจนโลกเจนโลก Viper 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 skin please
จริงสิโอ้ไวเปอร์สกอร์ทุเรศจัดเหี้ย
If you wish too much, I will suck your dick.
โอ้ยแพมเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์เนี่ยได้กูจะไม่ชุบมึงไอ้สัตว์
มิดหลอกไอ้เหี้ยเออีกแล้วเออีก แล้วเออีก
Barrier created.
แล้ว
Come come come.
เออีกแล้วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
You fought well.
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
You will not kill my ally.
ไม่ชุบว่ะ
I've got your trail. Remove.
โยกปะน่าจะโยกแล้วปะ
ไม่โฟจี
One enemy remaining.
เย้ชนะแล้วเว้ย
What the fuck?
Blocking sight. Your duty is not over.
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
<laughs> Go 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 go. Oh, what the fuck Viper?
Defenders win.
กูไม่น่าชุบมึงมาเลยนะไวเปอร์ไอ้เหี้ยชุบมาแล้วมึงเนรคุณกูอย่างเงี้ย
โดทีมดีก็แบบนี้แหละ
อะไรพี่ทำไมน้องอยู่ใต้ตีนพี่อะน้อง <laughs> อยู่ดีน้องก็อยู่ใต้ตีนเหรอ
ไม่ก็ ไม่ก็ให้พี่เกิดไงช่วงท้าย
อ๋อ